ไหนสองผู้ยิ่งใหญ่
ดีนะเมื่อเช้านึกขึ้นได้หยิบใส่กระเป๋ามา เมื่อกี้ก็ต้องซื้อที่แหลมทอง
ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ร่วมกับไทยทีวีสีช่อง 3 และบริษัท Search Entertainment จำกัด เสนอ Channel 3 Power Team Concert ในงานรณรงค์ร่วมใจต่อต้านภัยยาเสพติด ร่วมสนับสนุนความบันเทิงโดย สำนักงานปปส มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติด เสือซุปเปอร์มั่นใจกว่ากล้าท้าพิสูจน์ 40 กิโลเท่ากับ 50 กิโล ใหม่ Isuzu D-Max Super Titanium Super Pickup ยอดประหยัดน้ำมัน เดินหน้ารวย AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง บิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น
สวัสดีครับ ผมปั๊มนะครับได้ก็เสียงดังๆหน่อยแล้ว ดูมือดูมือหน่อย น่ารักมาก ความรักเธอกับฉัน ดังคือดวงจันทร์ที่มันไม่สวยงาม ว่าเราต่างมองใกล้ใกล้มันก็จะเจอแผลเจอรอยไม่งดงาม เว้นระยะห่างเอาไว้ให้เราคิดถึงกันความรักจะมีคุณค่า ไปแสนนาน อย่าให้ความไกลกันทำให้เกิดปัญหา เว้นระยะห่างบางครั้งไม่ใช่ไม่รักกัน อยากให้รักเราทุกวัน เหมือนดังวันแรกที่สบตาเว้นระยะห่างคือระยะทางที่ยาวไกล สวัสดีจ้า น่ารักมากนะครับผม สวัสดีชาวระยองดังๆหน่อยเร็ว สวัสดีนะครับผมปั๊มนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้มาร่วมงานกับช่อง3นะฮะ ขอฝากเนื้อฝากตัวแฟนคลับช่อง3ไว้ด้วยนะครับทุกคนนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับผมมาเป็นในตัวแทนของละครเรื่องสองผู้ยิ่งใหญ่นะฮะ แล้วก็เพลงที่เพิ่งร้องไปเมื่อกี้คือเพลงระยะห่างซิงเกิลใหม่ของผมเองนะฮะ ก็สำหรับละครเรื่องสองผู้ยิ่งใหญ่นะฮะคนต่อไปมารออยู่หลังเวทีแล้วนะฮะขอเสียงดังๆขอเสียงดังๆก่อนเลยขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้คนต่อไปนะฮะขอเสียงดังๆให้กับพี่เต๋าวลิศด้วยครับผม